เรามาถึงกันที่ วัดป่ากระทุ่มนะคะ จังหวัดนครนายก เป็นวัดที่ 7 แล้วเนาะวัดป่ากระทุ่มนะคะ อยากจะให้พี่น้องทุกท่านได้ดูภาพบรรยากาศที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นโบสถ์ เก่าแก่ 200 กว่าปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัย ไม่กรุงศรีอยุธยาก็รัตนโกสินทร์อะ รัตนโกสินทร์ตอนต้นหรือตอนปลายวะ ไม่แน่ใจ นะคะ ก็ อยากให้ดูที่นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศที่นี่แล้วก็ อยากจะให้คุณผู้ชมดูค่ะ นาทีระทึกแต่มันก็ไม่ระทึกแล้วนะเพราะว่าเราถ่ายไม่ทัน <laughs> ถ่ายไม่ทันจริงๆ คือชมรมพุทธธรรมนำสุขนะคะก็ จะพาผู้พิการทางสายตานะคะแล้วก็อาสาสมัครนะคะทริปนี้เราไปกัน10คนค่ะอาสาสมัคร5คนนะคะแล้วก็อาสาอีก5ไม่ใช่ขอโทษตาบอดอีก5คนนะคะ ก็มีพี่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นคนตาบอดนี่แหละก็เดินอาสา ทีนี้ ไออาสาก็เดินข้ามแล้วใช่ไหม ไม้ ต้องอธิบายก่อนนะว่า ตรงนั้นน่ะมันเป็นสะพานที่ ทำด้วยไม้ไผ่ นะคะ ที่ทำด้วยไม้ไผ่ นะคะไม้ไผ่เลยนะ ไม้ไผ่กลมๆอ่ะ นะคะ เขาวัด แล้วก็ทำให้มันแบบเสมอกันใช่ไหม ทีเนี้ย เดินที่ท่าไหนไม่รู้ แกรก <laughs> โอ้ยแบบ เฮ้ย อะไรใครเหยียบแกรก <laughs> ทีแรกนึกว่า เดินกันตามปกติ นึกว่ามันมีจุด มันมีไม่จุดดิมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เดินข้ามแล้วมีใครตกล่องหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทีนี้มีคนตะโกนมาเฮ้ยไม้หัก ไอ้เราก็เดินเดินอยู่เนาะ เรากำลังจะเดินไปแต่ยังไม่ถึง กำลังจะเลี้ยวไป เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละ มีคนตะโกนมาไม้หักแล้วก็ฮะอะไรไม้หักบอกมีคนเหยียบไม้หัก <laughs> แล้วมันหักยังไงอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ เป็นเส้นๆอย่างเงี้ย อยากจะให้ทุกคนได้ดู นะคะ เรามาดูกันนะคะ อยากดูแล้วอะไปชมกันดีกว่าค่ะ บรรยากาศดีแล้วก็ อยากให้ดูไม้ <laughs> ไม้มันหัก <laughs> ขำมากอะ วันนั้นอะ โอ้โหโหโหแล้วแบบ ทุกคนเดินข้ามค่ะ <laughs> เป็นร่องไปเลยอะ <laughs> ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
มาอยากจะคลาสสิกเดินบนไม้
เนี่ยดูเลยนะทุกคน
มาเลยค่ะเดินไป
ไม้ดูเลยค่ะ
ลมลื่นมากค่ะ
คลาสสิกจริงจริง อันนี้เราอยู่ที่วัดกระทุ่มป่ากระทุ่ม
วัดป่ากระทุ่มนะคะจะเป็นอุโบสถอยู่ข้างหลัง
อุโบสถเก่าแก่
อุโบสถเก่าแก่200 ปีนะคะ สร้างในสมัยปลาย กรุงศรีอยุธยาหรือไม่ก็
อยุธยา
รัตนโกสินทร์ตอนต้นตามสันนิษฐานในประวัตินะคะที่แจ้งไว้200 กว่าปีละ
อืม กี่ปีนะ แต่ละปี
200 ปีละค่ะ รอบๆก็ยังเป็นทุ่งนานี่ดูนะคะ
นะดู
เป็นบ่อสระบัว
อืม
พาน้องเดิน บนพื้น
เป็นไม้แบบ
ไม้ไผ่กลม อยู่นะอ่ะก้มลง ก้มลงนิดนึงอ่ะเดินเดินเดินไปเดินไป ต้นไม้ ป้า อายค่ะ โอ้ยมีคนถ่ายคลิปเราด้วย ไปมีคนถ่ายคลิปเราด้วยไป
ไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เห็นแล้ว
แจ๋วเลยนะ
เอา
กลับแล้ว
อยู่ข้างหลัง
กลับแล้วเอา
เห็นนะคะดูข้างหลัง
ดูข้างหลัง
อย่ามากก็เหยียบพุทลงไปแค่นั้นเอง
เลี้ยวค่ะเลี้ยวเลี้ยวค่ะเลี้ยว
เป็นสะพานที่คลาสสิกมาก เอา
ตรงนี้นี่หว่า
ไม้ไผ่เป็นป้องๆเอามาเรียงเรียงเรียงกันแล้วก็ ทำเป็นสะพาน
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วที่วอเหยียบผ่านมาแล้ว ผ่านไปแล้ว
ถือว่า
อย่าริมมากนะคะ
เป็นบรรยากาศที่ ไม้ไผ่เขาตัดเท่ากันหมดเลยใช่ไหม
ใช่เสมอกัน
อ๋อเขาเอาไม้บรรทัดวัดแล้วก็
นั่นแหละ
ตัดให้มันเท่ากัน
ใช่
อันนี้คือวัดต้นฉบับ
ของแท้
ของจริง
ของแท้แน่นอน
คือยังไม่ได้ปรับปรุง
ถ้าตกลงไปก็ป่าบัวนะเนี่ย
ตกลงไปก็ไม่เจ็บมีป่าบัวไม่เป็นไร
ว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่ลึกครับมันจะมีโคลนรออยู่
นั่นแหละนั่นแหละตรงที่กลัว กลัวปิง
มีแน่ๆ ในกอบัว
ต้นผักกกต้นกกต้นอะไร
สุดเรียบร้อย
สุดเรียบร้อย
ก้มหัวมีต้นไม้
ยืนก่อนเดี๋ยวถ่ายให้เขาก่อน
เอาแหวกก็หลบได้ปล่อยให้ไม้มันมุดเล่น
ถูกต้อง
ผมให้ไม้มันมุด
แล้ว
ไหน
มุดมุดเดี๋ยวชนหัวมุด
เดิน
มาเดินมาเดินมา
ค่ะ มีคนถ่ายคลิปเราด้วย ไปมีคน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
แจ๋วเลยนั่นแหละ
ข้างหลังน่ะ
เสนอลูกพี่ไปเลย
เดี๋ยวเขาใหญ่ลิงทนทอ
เขาใหญ่มีลิงเหรอ
มีดิ
เขาเก็บลิงแล้วตอนเนี้ย
ฮะ
ตอนนี้ใครจะไม่ไปลพบุรีไม่ไปนะเขาเก็บลิงแล้ว
อือ
จะเป็นเชื้อโรคอันนั้นไงฝีดาษลิงอะไรอ่ะ
อ๋อ
เรายืนก่อนเดี๋ยวให้ กลับมาก่อนถ่ายให้เขาก่อน
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เข้ากล้องไหนเข้ากล้องไหน
โบกมือให้กล้องหน่อย
เข้ากล้องไหนเข้ากล้องไหน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
วันที่เท่าไหร่แล้วนะ
ต่อไปวัดที่8เนาะ
ที่7แล้วค่ะ อีก2 วัด
นะ
เป็นไง
อีก2 วัดวันนี้เราไว้พระ9
นวดเลยสิ
วัดนะคะ
ไม่กลัวเหยียบหักเหมือนพี่วอมั้งเหรอ
จังหวัดนครนายก
พี่นี่พอได้ยินมาพี่วอเหยียบนี่พี่สั่นเลยนะ
เสียวสิ
เออ
มันดังไม่จริงเหรอ
เสียวหล่นไงเข้าใจป่ะ
เออก็กลัวว่าจะเป็นตัวเอง
ดังที่ไหนหักเลยอ่ะ
เออกลัวว่าจะเป็นตัวเรามั่งไงก็เลยโอ้โหจ๋า
ใช่ หักไป
จะรอดไหมเนี่ย
เม็ดไอ้เส้นหนึ่งอ่ะ จบทริปค่ะขึ้นรถแล้